สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนชาวยูทูบเบอร์นะคะ ป๋อมแป๋ม ชาแนลมาเปิดห้องไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะทุกคน <laughs> โบแดงบอกด้วยวันนี้ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ห้องไลฟ์นะคะ มาเด้อพี่น้อง มาฟังเพลงคือเก่านั่นล่ะ อิหยังกับบ่แล้วเด้หันอยากเปิดบ้าน งานยังไม่เสร็จนะคะแต่อยากเปิดบ้านนะคะ เข้าใจแล้วละบ่ต้องมาอธิบายอิหยัง <laughs> ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ห้องไลฟ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาเสียบปลั๊กไฟเข้ากัน บ่พร้อมแล้วพี่น้องเด้อ แต่ก็ขออภัยหลายๆอันไหนล่ะมันเบิดแบตเบิด พี่ออนก็เปิดบ้าน ไปให้กำลังใจพี่ออนกันนะ หาเอื่อยแล้วกัน เอาสาวมาล่ำไป หาพี่ออนดีกว่า ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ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  มาเด้อพี่น้อง มาฟังข่อยเนี่ย มีแนวสิเว้าสู่ฟัง อยู่ไสล่ะ พี่อ่อนคนสวยอยู่ไสล่ะ หาบ่เห็นมาบัด งามหลายหาบ่เห็นเลย หนีจากป๋าแล้วเด้อ เนาะจอดให้ป๋านานอยู่นะ ตั้งแต่เข้าไปเพิ่งออกมา แต่เข้าไปเพิ่งออกมา หาแอปสวยกันนะ ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ห่วย วางกัน มันบ่ให้ใส่ มันบ่ให้ใส่มันใส่บิวตี้มันบ่ให้ใส่แอปสวย มาจากดินสวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่เพลงเนาะซื้อเพลงเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ แป๊บนึงเด้อพี่แป๊บนึงเด้อ ไปให้กำลังใจหมู่กัน น้องบูซี่ <laughs> น้องลูซี่ ห้องแห้งเลยเจ้ ตกใจเบิดเยวันห้อง ขอบคุณนะพี่เด้อ นั่งไม่กัน หาแอปกันนะ ยกเลิกตัวนี้ออกกันนะ เอาหนาขาวๆจังได้นะหนาแล้วโพดเว้ย <laughs> พิมพ์ผิด <laughs> ไม่เป็นไรพี่ ให้อภัย มาจอด มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่ธีรศักดิ์สวัสดีจัดศรีอรุณสวัสดีคุณป๋อมแป๋มสาวหนองลูซี <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณนะคะเนาะใส่ sound card กันนะเว้ย ใส่ sound card กันนะเปิด sound card กันนะแล้วจะลองเช็คเสียงนะพี่ พี่ ได้ยินเสียง sound card เสียง sound ออกไหมคะทุก ให้กำลังใจพี่ออนอยู่ไปจอด ขอบคุณนะคะ เอา sound card ได้ยินเสียงว่าพี่ป๋อมแป๋ม มาจากดินค่ะขอบคุณ เดี๋ยวจะ กดใจให้เรากัน รถสั่ง <laughs> กดใจพี่ออนรถเฉยเลย สวัสดีพี่ออสค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะพี่ เรื่องลิขสิทธิ์เด้อ พี่ไม่ต้องกลัวนะมันมีวิธีตัดลิขสิทธิ์ มันมีวิธีตัดอยู่ มีวิธีตัดพี่ออสได้ยินเสียงน้องป๋อมแป๋มชัดเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ มันมีวิธีตัดนะพี่ อันนี้จะบอกวิธี อย่าไปลบคลิปนะ คลิปที่พี่ไล่ สวัสดีครับ999มาจากดินพี่เพลงเนาะเป็นชื่อเพลงล่ำมวลความได้พี่ที่ศักดิ์เดี๋ยวสิแนะนำเล่าสื่อเศร้าการเห็นแล้วล่ำสู้ฟังแล้วล่ำมวลพี่เพลงน่ะนะ สไตล์เดียวกันก็ข่อยเลยนี่ <laughs> ข่อยขาดป่าบ้านข้อไว้เลยเด้อพี่น้องสไตล์เดียวกับหนูนะพี่ชอบหมอลำเหมือนกันนะคะคุณธีรศักดิ์พี่ออสทักทายนะ พี่อย่าไปลบคลิปนะห้ามลบเป็นเด็ดขาด เพราะว่าอย่าง เสียดายเข้าไลฟ์ไปแล้วเราไลฟ์สดไปแล้วน่ะเวลามัน ประมวลผลไปแล้วถ้าเราลบคลิป มันก็ทิ้ง ถ้าเราลบคลิปมันก็ทิ้งเวลาไปมันสิตัดออกเลยเด้ ห้ามลบก็ต้องลบคลิปก็ลิขสิทธิ์ก็เอาไว้หันละ เคลียร์ออกที่หลัง เดี๋ยวอย่าเฝ้า สิไปบ้าน เอา <coughs> สวัสดีคุณธีรศักดิ์พี่วัฒน์ทักทายนะคะ มีคนเบิ่งอยู่ เอาลูซี่มาเกินสิมาปักหมุดให้นาง ปักหมุดแล้วก็ต้องเอาอีกเครื่องสลับบัญชีนะทีเนี้ย พอเราเอาลูซี่เข้ามาใช่ไหมอันนี้หนูไลฟ์พิซึมนะพี่เพลง หนูจะเอาอีกเครื่องมาสลับบัญชีนะ เอาพี่ปูหน้าก็เปิดบ้านตอนนี้ หนูก็จะเอาอีกเครื่องมาสลับบัญชีเข่าบัญชีป๋อมแปม หนูก็จะมาปักหมุดให้นางลูซี่ เอามาเสร็จแล้วก็มากดเข้าบัญชีตัวเอง มาดูไลฟ์สดตัวเองเนี่ย แล้วก็จะมาปักหมุดให้นะคะเพราะว่าพิซึมมันทำอะไรไม่ได้ ดูคอมเมนต์ก็ยังไม่ได้เลย <coughs> กสิมาปักหมุดก่อนที่นั่งสิไปเปิดบ้านลูซี่เนาะพอลูซี่สะสมหลักกิโลนะพี่ หนูก็สิเปิดพร้อมกันนี่แหละ สิเปิดพร้อมกันเลยสองห้อง ก็จะบอกพี่ว่า คลิปไลฟ์สดเนาะถ้าเฮาไลฟ์ไปแล้วนะบ่ต้องลบเพราะว่าหยัง ถ้าลบปุ๊บคลิปไลฟ์สดหรือว่าคลิปยาวน่ะมันจะเกี่ยวกับหลักกิโลเนาะ มันสิเกี่ยวกับหลักกิโลถ้าเฮาลบไปปุ๊บคือกิโลเฮาสิหายเลยมันสิบ่ประมวลให้เฮา <laughs> ยายรู้สิ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้วนขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณน้องอ้วนจ้า งง อะไรนะงง งงตีบบ่งงบ่งงมันบ่ยาก ยืมโบแดง <laughs> เห็นโบแดงแสลงหัวใจ <laughs> เห็นยามใดใจหายยามนั้น <laughs> งงไม่ต้องงงนะพี่เด้อ ไม่ต้องงง พี่ห้ามลบคลิปไลฟ์สด ทั้งพี่สิติดเพลงลิขสิทธิ์ก็เอาไว้สั้นละเดี๋ยวหนูสิบอกวิธีที่เพลงขึ้นมากคุยไปก่อน10 นาที10 นาที5 นาทีคุยไปก่อนสวัสดีคุณอ้วนพี่ธีรศักดิ์ทักทายด้วยค่ะ คุยไปก่อน5 นาที พอพี่คุยไปแล้วมันบ่5 นาทีหรือ10 นาทีเนื้อหาเขาให้5 นาทีแล้วตัดได้เนาะ เราก็คุยไปสัก10 นาทีแล้วเราก็จะเปิดเพลงก็ได้เราจะร้องเพลงอะไรได้คาราโอเกะได้หมด พอเราลงจากไลฟ์สดเสร็จเราจะตัดเลยก็ได้ วันหนึ่งวันที่สองมาเขาประมวลผลให้เราประมวลผลคือว่าคลิปเขาประมวลผลเขาสิขึ้นมาบอกเขาว่ามีลิขสิทธิ์มาจากดินน้องอ้วนทักทายพี่ธีรศักดิ์น้องอ้วนทักทาย พี่ก็ค่อยไปตัดออกตัดยาวเลยแต่ละอันตั้งแต่ หนูไลฟ์นะ8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงหนูทำคลิปวนเนาะ หนูก็ตัดยาวให้เหลือ5 นาที นะพี่ มันไม่ยากมันมีวิธีอยู่เดี๋ยวเราคุยหลังบ้านก็ได้
หิวข้
<laughs> ถ้าแม่ก็กินข้าวกล้องอยู่ เออบ่มีหยังกิน ขอบคุณน้องอ้วนจ้ะ ไปซื้อเอาข้าวกล้องแม่กินข้าวกล้อง พี่ธีรศักดิ์น้องอ้วนทักทายนะคะน้องอ้วนให้หัวใจกดกว่ามาขอบคุณค่ะ นั่นแหละพี่ไม่ต้องไปลบคลิปนะ มันมีวิธี เดี๋ยวเราก็คุยกันหลังบ้านก็ได้บ้านฟ้าเนาะแชทหากันหลังบ้านก็ได้เดี๋ยวไปหากันเรื่อยๆแต่ว่าอย่าไปลบไลฟ์สดน่ะลบไปแล้วบ่ได้ยินพี่บอกว่าพี่ลบแล้วเสียดายเนาะ สวัสดีรอบบ้านค่ะพี่มาจากดินทักทายเด้อค่ะเด้อ ห่วงไหล แม่ค่ะเอียงแม่ค่ะเฮ็ดแนวกิน <laughs> ห่วงไหลแม่ค่ะขานเฮ็ดแนวกิน แม่ขานเฮ็ดแนวกิน <laughs> ห่วงไหลแม่ขานเฮ็ดแนวกินเออแม่ก็ซื้อข้าวกล้อง ซื้อบ้านฟ้าป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋มนะคะ <laughs> ถ้ามันซื้อกินพี่ก็ซื้อกินคือกันพี่บ่เฮ็ดเด้พี่ค้านเฮ็ด เดี๋ยวหนูจะบอกให้นะพี่ ขอบคุณน้องอ้วนเด้อป๋อมแป๋มแปมแปมแปมนะคะ แล้วก็วักแล้วก็มีนะคะ อันนี้บ้านฟ้านะพี่ ลบแต่ให้ไล่คลิปยาวลบเสียงแล้วค่ะ อ๋อเข้าไปปิดเสียงใช่ไหม ไปปิดเสียงเออปิดเสียงไปก็ได้ แต่ว่าปิดเสียงเขาบ่ให้หลักกิโลเด้พี่ เขาบ่ให้หลักกิโลเด้ เดี๋ยวก่อนที่ส่งงานค่อยไปปิดก็ได้ ไม่จังไหนวะพี่ลูซี่สวัสดีจ้าแวะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะอันนี้คือ น้องเดือนใช่ไหมชื่อเดือนใช่ไหมที่เราเจอกันอยู่บ้านพี่เพลงใช่ไหม เห็นบ่ ใช่ไหมคะ พี่นางสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่นางจ้ะป๋อมแป๋มขยันแท้ <laughs> พี่ขยันสิไม่ขยันแล้วจะได้เหรอ2,300อ่ะ <laughs> หนูไลฟ์อ่ะ หนูก็อยากได้หลักกิโลไงพี่หนูต้องขยันแหละ เดือนจ้าอ๋อใช่ไหมเราเจอกันอยู่บ้านพี่เพลงเนาะ มาดามคนสวยพี่วัดทักทายนะคะ อ้วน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 พี่วัดทักทาย พี่ว่าเดี๋ยวพี่นางทักทายน้องอ้วนสวัสดีมาดามสวัสดีคุณเดือนพี่ธีรศักดิ์ทักทายพี่นางสวัสดีจ้าน้องเดือนทักทาย สวัสดีครับคุณนางพี่ธีรศักดิ์ทักทาย กับพี่นางเนาะ พี่วัดทักทายสวัสดีกับพี่ธีรศักดิ์นะคะ พี่มาจากดินหรือว่าพี่เพลงเนาะสวัสดีกับ น้องเดือนเนาะชื่อเดือนเนาะธีรศักดิ์จ้าสันพี่นางทักทาย ก็ต้องขยันนะเนาะไม่ขยันหลักกิโลเราไม่ขึ้นนะพี่ เดี๋ยวพี่ใส่เสื้อให้น้องเดือนนะเราไปเจอกันอยู่บ้าน พี่เพลงเนาะสวัสดียายหลอดสวัสดีคุณหลอดค่ะ ยายหลอดเมื่อคืนเนี่ยไลฟ์นี่ก็ตาดีเนาะเนาะ ตาดีอยู่ได้ตาเริ่มมาแล้วได้15 16ตาโอเคอยู่หนูว่าแต่ว่าพี่ ทำไมพี่ทำเป็นคลิปวนล่ะทำไมพี่ไม่ทำไลฟ์ ยูทูบปกติเนี่ย น้องหลอดสวัสดีจ้าสวัสดีคุณ ถ้าคลิปวนมันต้องตัดออกนะพี่ ถ้าพี่ไล่เป็นคลิปวนน่ะมันต้องตัดออกเด้เพราะว่าคลิปวนส่งงานมันจะบ่ผ่านเพราะมันเป็นเนื้อหาซ้ำๆเก่าๆเดิมๆมันต้องได้ตัดคลิปออกเด้ หรือว่าพี่จะตัดออก สวัสดีครับคุณหลอดพี่ธีรศักดิ์บอกเนาะ พี่ทำไมไม่เอา สองเครื่องเปิดใส่กันน่ะอันนี้ก็เปิด YouTube เปิดธรรมะเครื่องนึงและอีกเครื่องนึงก็ไลฟ์ YouTube ปกตินี่แหละเพียงแต่เราเอาไว้ใกล้ๆกันนะแล้วก็เปิดให้เขาฟังตอนแรกเราก็ขึ้นมาสวัสดีก่อน สัก10 นาที5 นาทีเผื่อกันพลาดเผื่อมันมีลิขสิทธิ์เราจะได้ตัดออก ของหนูมีนะหนูไลฟ์เนี่ย ไม่ได้ตัดเลยนะคะตัดไม่เป็น อันมีวิธีตัดอยู่ หนูจะทำคลิปให้ดู เดี๋ยวหนูเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแต่ว่าหนูว่าสิเฮ็ดแต่อาทิตย์ที่แล้วหนูบ่ทันได้ว่างเฮ็ดอยู่ อันสวัสดีน้องอุ้มเอมมื้อคืนอย่าบ่ได้ไปหาเนาะเห็นเปิดอยู่เด้กระดิ่งมันแจ้งแต่ว่าเมื่อยแฮงบ่ได้เข้าบ้านไหนได้เข้าบ้านคุณหลอดนั่นล่ะไปคราวนึงเอ้หาอุ้มอิมบ่เห็นแหม กระดิ่งมันแจ้งอยู่ป๋อมแปมแต่แย่เอาน้องเขียวหรือว่าเอาแตงโมไปนี่ล่ะ พอเดี๋ยวไปฟังไปฟังมาเอกลับขอโทษเด้อบ่ได้เข้าแบบนี้ต้องกลับมาไลฟ์เหรอคะอะไรนะแบบนี้ต้องกลับมาไลฟ์เหรอคะ สวัสดีพี่แปมขอบคุณค่ะเดี๋ยวป๋อมแปมพี่จะบอกอะไร ให้พี่ทำเล็บในรอบ20 ปี 20 ปีเลยเหรอพี่ โอ้ย20 ปีมาเป็นหยังจ้าแป๊บเราอยู่ด้วยกันอีกนานแม่น เขินตัวเอง โอ้ยเนาะ20 ปีเลยเหรอจะปีใหม่แล้วใช้ตังค์หน่อยทำงานทำงานให้เงินมันทำงานหน่อยนะพี่ สวัสดีอุ้มเอ๋พี่ธีรศักดิ์ทักทายเนาะ พี่99ก็ทักพี่มาจากดินเนาะทักทายกับพี่นางสวัสดีคุณอุ้มอิม ยายหลอดทักทายนะคะทำเล็บทาเล็บทาเล็บอ๋อทาเล็บ <laughs> ในรอบ20 ปี <laughs> มันเป็นหยังดอกทำโลดอยากสวยเป็นคุณนายก็ทำเถอะ พี่รศักดิ์สวัสดีอุ้มอิมมาพี่นั่งหัวเราะเอื้อยหลอดสวัสดีค่ะ น้องอุ้มอิมทักทายนี่ มันมีวิธีตัดยายหลอดหนูจะบอกเจ้าบ่ต้อง เจ้าบ่ต้องไล่วนเพราะว่าวนมันต้องได้ตัดได้คลิปเมื่อคืนจะต้องได้ตัดให้มันเหลือเนื้อหาแค่5 นาที เพราะว่ามันเป็นคลิปวนอ่ะเรากลัวมันไม่ผ่านไงพี่ของหนูเนี่ยที่ทำวนๆเนี่ยหนูตัดออกหมดนะ หนูตัดออกหมดเลยนะถ้าคลิปวนอ่ะ ถ้า <coughs> พี่นางสวัสดีค่ะน้องอุมอิมพี่นางทักทายน้องอุมอิมเด้อน้องอุมอิมก็ทักทายพี่นางเนาะ ถ้าเป็นคลิป เราเปิด YouTube ปกติใช่ไหมแล้วเราก็เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาเปิดธรรมะเอาวางไว้ใกล้ๆกันทำแบบนั้นดีกว่าแบบนั้นไม่ต้องตัดแต่ถ้ามีลิขสิทธิ์ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องตัดออกเพราะของหนูอ่ะทำคลิปนึงน่ะมันเป็นลิขสิทธิ์ธรรมะน่ะหนูจะได้ไปไล่ตัดให้หนูได้สัก 3,000 ก่อนตอนนี้หนูได้เพิ่ง 2,300 แต่ก็ไล่ตัดไปเรื่อยๆอยู่วันไหนหนูไม่ได้ไลฟ์หนูก็ตัดออก บางทีก็ตัด พอเราว่างๆเราก็เข้าไปตัด ฉันจะฟ้องพี่อายเธอ <laughs> หัวใจ เอากับหัวแล้วเนาะ ทำเล็บพนาท่าเล็บโว้ยกระทาไปเถอะพี่หน้ามันสวยอะไรก็ทำไป <laughs> เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ อ่านตามชื่อช่องค่ะพี่นางนั่นแหละ <laughs> พี่นางไง อ่านตามชื่อช่องแกชื่อมาดามนะมาดามพอกระเทินอีกต่างหาก <laughs> ไม่ใช่มาดามเฉยๆนะ <laughs> มาดามพอกระเทินแกชื่อพี่นาง <laughs> แกทำหน้าหงิกแต่น้องนะ พี่ดินพี่ มาจากดินยังฟังอยู่ไหมเนี่ย ยังฟังน้องอยู่เป็นบ่ ร้องไปโหลดเพลงน่ะจะมักร้องเพลงน่ะร้องไปเลย มักเพลงไหนจัดไปโหลด <laughs> บ่ต้องไปย่านเรื่องลิขสิทธิ์ นั่น <laughs> หัวฉันอีกแล้ว <laughs> อย่าฟ้องพี่อายเด้อ <laughs> พี่อายบ่มาเด้อมื้อคืนหนูบ่ได้ลิปซิงมื้อคืนว่านมาอยู่มื้อคืนบ่ได้ลิปซิงบ่ได้เปิดบ้านเนาะ สวัสดีค่ะบ่าวสมพรสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ป๋อมแป๋มสวัสดีจ้า นั่นแหละ เดี๋ยว เอาลูซี่ออกก่อน <laughs> ลืมเปิดบ้านลูซี่ <laughs> ลืมข้าวแม่ แป๊บนึงนะพี่น้อง ไม่ได้นะเราต้องขยันช่วยกันทำมาหากินนะ <laughs> บ่าวสมพรพี่นั่งนะคะเจ้าเด้อ วันนี้วันที่22ใช่ไหมพี่เปลี่ยนแค่วันที่พอเอาคอนเทนต์เก่าๆเพราะไม่มีเวลาเนาะ เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บนึงนะคะทุกคน ขอปิดเสียงกันนะแป๊บนึง เอาพี่นางเช็คเสียงให้น้องหน่อย สวัสดีน้องมานีค่ะ พี่นางไปเช็คเสียงลูซี่หนูเนี่ยจ้า เฮ้ย เช็คลูซี่แน่เร็ว นางเปิดมา <laughs> เพราะคนขยันนะบ่มีเสียง <laughs> ไอ้เหี้ย เป็นนี่อย่างวะ ไม่ให้เช็คเสียงฝั่งลูซี่ให้พี่หน่อยน้องมานี มานีเช็คเสียงให้พี่หน่อย ยังไม่มีใครมานะลูซี่เนี่ย <coughs> สวัสดีน้องมานีคุณหลอดทักทายนะคะ พี่นางค่ะมาแม่เอ้ยทำมาหาลูซี่เนี่ย มาแล้วจ้าขอบคุณค่ะคือพ่อเห็นน่ะน้อง มาอย่างไหนคือพ่อเห็นมานีสวัสดีค่ะพ่อสัน <coughs> มาแล้วน้องมานี่วะ พี่นุ่มสวัสดีจ้า <laughs> พี่ธีรศักดิ์เสียงชัดเจนโอเค ขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณพี่ธีรศักดิ์นะคะ ไปว่าได้ <laughs> ลูกสิปักหมดได้อยู่นั่นเด้ว่าเห็นบ่ <coughs> โอ้ยเมื่อกี้ลืมคอมเมนต์เนาะ <coughs> มันหยังก็ไปบ่ได้สวัสดีหนุ่มโสดสวัสดีหนุ่มโสดพี่ธีรศักดิ์ทักทายพี่หนุ่มด้วยค่ะแล้วก็พี่นางก็ทักทายกับพี่หนุ่มโสดนะคะ บ้านน้องลูซี่ไปบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยเนาะ <laughs> เป็นหยังคือสิไปบ่ได้เนาะ พี่มาจากดิน แล้วมักร้องเพลงเด้แล้วมักล่ำเด้ เขาเอาเหมือนกับพี่เลยนะมาจากดินเนี่ยชอบร้องเพลงอ้วนเดี๋ยวจะร้องเพลงให้น้องอ้วนฟังเนาะคือบ่ใส่เสื้อให้แน่ห่วยบ้านมีเสื้อบ่ โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเด้อค่ะเด้อน้อง <laughs> มันอะไรพี่ซึมมันบ่เห็นแหมมันต้องเอาอีกเครื่องนึงมาเบิ่งเจ้าของว่าผู้ใดมีเสื้อบ่มีเสื้อขอข่อยเด้อพี่น้องถ้าบ่เห็นจังใดก็ได้เนาะเอ้ยบ่เห็นอีหลีเด้ ของลูซี่ก็บ่เห็น ก็ต้องเอาอีกเครื่องนึงมาสลับถ้าผู้ใดสิเอาเสื้อขอเด้อค่ะ ตาก็บ่มีได้ลูซี่คน 3-4 คนบ่มีตา ใส่ให้แล้ว อ่ะสิร้องเพลงให้น้องอ้วนกันเด้อบัด เอาเพลงนี้เนาะ บ่ใส่เสื้อให้แน่ว่าซั่น นี่จากพี่วันแล้วพี่วันนั่นไหลสด <coughs> ใส่ให้แล้ว เมื่อยโหไรก็เมื่อย <laughs> ฝากดูไรก็เมื่อย เมื่อยได้วุ่นมาบ่เมื่อย อ่านได้เนี่ยอ่านโปรแกรม สวัสดีพี่มานีน้อง น้องวิมทักทายเด้อ หอบเพลงให้หน่อยก่อนขอบคุณน้องมานี่จ้ะ ไม่เกี่ยวจะลองเพลงสู้ฟังมาเด้อ ขยันเนาะพี่นางเนาะมันขยันดีๆเด้ไม่ขยันหนูไม่จบนะพี่ตอนนี้ได้ 2,300 นะตะกี้บวกหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะมีเสือบ่ บ้านรุ่นสี่ อาจจะบ่มีเนาะแอดมินคนใหม่บ่ อาจจะแอดมินใหม่เนาะพี่อุ้มอิมสวัสดีครับเพิ่งว่างค่ะไปซื้อของมาโอเคค่ะน้อง พี่ก็ไปหาเพื่อนไม่ทั่วไม่ถึงหรอก เนาะหมู่บ้านนี่ไปหาพี่นางเพราะว่าไปอยู่พี่นางเจ้าสิไปใส่จะขี่รถไปข้าวหนึ่งบ่จ้าบ่มีเสือเป็นบ่ ขอยืนเคียงข้างเนี่ยได้ได้ให้มันทางนี้ได้หาหน้าที่กันพี่ แป๊บนึง เดี๋ยวสิลำสู่ฟังขอและน้องขอยืนเคียงข้าง <laughs> ฝากความหักความหวังไว้กับอายบ่ไว้วัน มาของข่อยฟังหมอลำเด้อพี่น้อง เป็นหุ้นส่วนบ่มีจ้ะ เอาเดี๋ยวสลับบัญชีให้ เดี๋ยวสลับบัญชีให้กัน เป็นหุ้นส่วนความฝันสู่ซอยกันไปสู่ด่าน สุขหรือเศร้าเป็นคู่ใจ เอ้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  เติมพลังให้อายไผเว้าใส่บ่เคยสนมาเอียใส่ให้เสือ รวยหรือจนบ่สำคัญ เฮาฮักกันก็พอแล้วไปดูช่องหรือดูเดี๋ยวไปดูช่องลูซี่ค่ะไปเลยพี่ข้ามไปเลย หนูปักหมุดไว้อยู่ <coughs> ข้ามไปเลย ลูซี่สะสมหลักกิโลก็ได้ยินคือกันเนาะตามที่จะพูดให้พี่ฟังหนูก็พูดแล้วเรื่องลิขสิทธิ์นะมันมีวิธีตัดพี่ไม่ต้อง ไปลบคลิปนะคะ น้องป๋อมแป๋มสวัสดีพี่ฮักถาค่ะสวัสดีพี่พิมพ์ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ต้องลบคลิปนะลองไปโหลดเพลงนะ ไม่ต้องไปลบมันมีวิธีตัดเดี๋ยวเรารู้จักกันไปเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวเฮาทักกันหลังบ้านก็ได้ พี่พิมพ์พี่ฮักถาทักทายนะคะ เจ้าขามาแล้วบ่หนูสิใส่เสื้อให้ หนูใส่ให้เจ้าแล้วพี่เพลง อ้าฮ่าผู้บ่าว <laughs> สวัสดีผู้บ่าวจ้า ปาติโตไม่ใส่มา โอ้ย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 กินฮอดได้บานนี่หายไปใส่มานี่ผู้บ่าวฮะ สบายดีอยู่บ่ ไม่เห็นหน้ากันโดนเนาะ สบายดีไหมอ่ะ เฮ้ยเนาะ ตัดส่วนที่มีลิขสิทธิ์อ้างอิงออกบ่จ้าพี่แปมแมนเฮาขึ้นมาเว้าก็แค่10นาทีหรือ5นาทีเฮาก็ตัดข้างหลังออกยาวเหยียดมาเหลือ10นาที ที่เฮาเว้าไปคือ5นาทีเนื้อหาเขาให้มี5นาทีแล้วตัดได้ เราก็พูดไป5นาที10นาทีแล้วแต่เราจะพูดห่างกันจะข้าว <laughs> ห่างจังได พี่สาวก็ถามหาตัวอยู่เด้เป็นจังไดคือบ่เห็นหน้าเห็นตาอยากอัน <laughs> ยังก็อยากนำฮอสม <laughs> แสดงว่าอันธุรกิจมันได้สวยเห็นบ่ ขอบคุณพี่นางค่ะธุรกิจโตนไปได้สวยเห็นบ่เพราะว่าเนาะช่วงนี้มันสิปีใหม่เขาจะเอาสมไปฝากกันบ่อยากนำฮอสม ขอบคุณบ้านน้องลูซี่4ล้านดวงตานะคะ <coughs> เป็นจังไดเงินเดือนออกแล้วบ่รอบสอง ขอบคุณพี่ฮักถาค่ะ อยากนำฮอสมเป็นบ่ บ่เห็นเปิดบ้านเลยก็ถามหาเนาะบ่เห็นกันก็คิดฮอดเด้จังซี่ล่ะ อ่ะฟังเพลง น้องเขายืนเคียงข้าง <laughs> แอดฟังเพลงตบมือสดๆนี่แย่น้ำเด้อ คาราโอเกะน้องขอยืนเคียงข้าง เดี๋ยวแล้วอันไหนมีลิขสิทธิ์น้องก็ตัดออกอะ ตัดอ้างอิงออกเลยนะคะ อาจจะไลฟ์ยาว ยาวกว่าช่วงก่อนนี้ก็ตัดให้เหลือ5นาที10นาทีนั่นแหละตอนนี้คุณแม่ได้ไหมครับจุ๊บจุ๊บ <laughs> ตอนนี้ <laughs> อะไรจ๊ะคุณลูก <laughs> เพื่อมีคลิปไหนอ่ะ น้อง ลบออกโอ้ยอย่าไปลบอย่าไปลบตัดเอาเด้ออย่าไปลบลบหน้าที่เฮาสิลดแต่ เรื่องหน้าที่ ขอบคุณพี่มาจากดินค่ะ เรื่องหน้าที่น้องบ่มีปัญหาดอกเพอตาน้องมันหลายเนาะมันปังแต่ว่าก็แล้ว บ่ลบก็ตัดก็บ่เป็นหยังเอ้ยบ่ลบก็บ่เป็นหยัง เกษตรตัดเอาขอบคุณหัวใจเกษตรพารวยขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณนะคะพี่เกษตรพารวย พี่ฮักทาสวัสดีก็เกษตรพารวยเด้อค่ะเด้อ พี่แป๊มอุ้มลืมถามอย่างหนึ่งค่ะอะไรคะถามอย่างนอถามมา จังได ขอบคุณพี่นางค่ะขอบคุณพี่999จะมาจากดินเนาะค่ะเนาะหรือพี่เพลงเนาะซื้อม่วนๆเนาะซื้อพี่เพลงคนก็งาม จริงๆนะพี่สวยด้วย ร้องเพลงล่ำกับมวน พี่เพลงแล้วนะ คิดฮอดข่อยอยู่บ่ <laughs> คิดฮอดแล้วเนาะพี่แป๊มอุบิมอันลืมถามว่าจังใด คิดฮอดแล้วเนาะบ่คิดฮอดจังใดคิดฮอดแฮงๆโทรหาก็บ่รับสาย <laughs> คิดฮอดหลายๆโทรไปก็สายบ่ว่างตัดแล้วชั่วโมงไม่หายเหรอใช่พี่ตัดแล้วชั่วโมงไม่หายเพราะว่าคลิปนั้นยังอยู่ เราจะเอาส่วนท้ายๆมันออกส่วนที่มันมีลิขสิทธิ์ออก พี่แปม คือสวยแท้มือนี้ <laughs> ปากแดง ไอ้เหี้ยที่บอกถือใจแต่มันอดเอาอดเอาสิ <laughs> อดก็อดเอานั่นล่ะเอออดเอา ลืมถามหยัง <laughs> ลืมถามลืมย่องว่าสวยนี่บ่ เอาสิล่ำสู้ฟังแต่คันย่องมานี่ล่ำสู้ฟังเลยได้บัด มันไม่หายนะพี่ ชั่วโมงมันไม่หาย เพราะว่าเราตัดเราไม่ได้ลบถ้าลบชั่วโมงหาย ขอบคุณพี่พิมพ์นะคะ เหลือไว้แต่ตอน <coughs> ต้นบ่แม่นจ้ะ สวัสดีพี่จุ๊กขอบคุณพี่จุ๊กค่ะ เหลือไว้แต่ตอนต้น เหลือไว้แต่5 นาที10 นาทีที่มันมีไม่มีลิขสิทธิ์ไงพี่ ลิขสิทธิ์แล้วก็ออกหมดเลยเราอย่าเหลือ